สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Story Teacher โดยครูจงดี มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตเกี่ยวกับฝรั่งขี้นกในแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรของโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ สืบเนื่องจากการที่เราทำการขยายพันธุ์เขาไว้ด้วยวิธีการตอนกิ่งนะคะ เป็นการตอนแบบฟันกิ่ง วันนี้จะพามาดูว่าหลังจากได้ผ่านไปเกือบ1 เดือนแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับกิ่งตอนนะคะนี่นะคะจะให้สังเกตค่ะนี่ค่ะ รากเกิดแล้วค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ การตอนกิ่งเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ซึ่งทำได้ไม่ยากนะคะ ส่วนมากก็นิยมใช้กับไม้ผลโดยทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่นชมพู่หรือว่าฝรั่งนะคะ อันนี้เราใช้กับฝรั่งขี้นกนะคะ กิ่งนี้ถือว่าออกรากค่อนข้างมากเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเราคิดว่าเราจะตัดกิ่งเขาไปชำแล้วนะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้ก็เช่นกันนะคะ กิ่งนี้ก็ออกรากจำนวนมากเช่นกันนะคะ แล้วรากก็เริ่มที่จะเป็นสีเหลืองเข้มๆแล้วนะคะ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราจะตัดเขาไปชำได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกิ่งตอนอีกนะคะ ที่เราได้ตอนไว้นะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็ออกเหมือนกันค่ะ รากก็ออกเหมือนกัน กิ่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ออกรากเยอะเช่นกัน นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็ออกรากเยอะอีกเช่นกันค่ะ สรุปแล้วนะคะ ทุกกิ่งที่เราตอนไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนว่ารากเริ่มมีสีเหลืองเข้มๆแล้วนะคะ ออกทุกกิ่งค่ะ กิ่งตอนนะคะ แล้วสังเกตการเจริญเติบโตเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เนื่องจากว่าอากาศบริเวณนี้จะถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ปลอดโปร่งมาก ลมพัดตลอดเวลานะคะ แต่บางครั้งลมก็แรงเกินค่ะ นี่นะคะ บริเวณนี้กิ่งตอนได้หักไป3กิ่งเลยนะคะ ตรงบริเวณที่เขาได้แตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ หักไปแล้วถึง3กิ่งนะคะ ซึ่งรากเพิ่งกำลังจะออกนิดเดียวเองนะคะ เราได้ตัดกิ่งเขาไปชำอยู่นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะว่า เขาก็เริ่มที่จะออกผลนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะ ซึ่งฝรั่งขี้นกนะคะ เป็นผลไม้พื้นเมือง ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะ หาดูหรือว่าหารับประทานได้ยากแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ ลูกก็เยอะเช่นกันนะคะ แต่ที่เยอะตามมานะคะ มดแดงค่ะ ที่ไม่น่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มดแดงไม่ได้เฝ้ามะม่วงอย่างเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้ มาเฝ้าฝรั่งขี้นกในแหล่งเรียนรู้ของเราด้วยค่ะ นี่นะคะ เยอะมากค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตาม การห่อผลของฝรั่งขี้นกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราทดลองว่าเราจะไม่ห่อเขานะคะ แต่ปรากฏว่ามีแมลงวันทองมาเจาะนะคะ แล้วก็เกิดหนอนในผลนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเราต้องหาวิธีการป้องกันแล้วค่ะ เราจะห่อผลเขาแล้วนะคะ นี่นะคะ สังเกตเห็นได้ว่าติดผลเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งวิธีการห่อผลฝรั่งก็ทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการห่อผลเขานะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการ ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดพ่น นี่นะคะ เพื่อเป็นการไล่แมลงที่จะมาเกาะหรือว่ากำลังจะเริ่มเกาะอยู่แล้วนะคะ เราจะไล่เขาให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้น พอเขาแห้ง พอเราพ่นน้ำส้มควันไม้แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราก็จะทำการห่อนะคะ เดี๋ยวจะมา พามาดูว่าวิธีการห่อผลฝรั่งขี้นกนะคะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อุปกรณ์ในการที่เราจะห่อผลฝรั่งขี้นกว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ นี่ค่ะ มีแม็ก มีกรรไกร มีกระดาษนะคะ อาจจะเป็นกระดาษหนังสือหรือว่ากระดาษสมุดเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็มีถุงพลาสติกค่ะ นี่นะคะ ถุงหิ้วอะค่ะ ที่มีหูหิ้วด้วยนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้เองค่ะ ในส่วนของถุงพลาสติกหรือว่าถุงหูหิ้วนะคะ <coughs> เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราได้ถุงมาแล้ว เราจะต้องมากรีดที่บริเวณก้นถุงนะคะ นี่นะคะ ให้เกิดรอยนี่นะคะ นี่ค่ะ ด้านละ1รอยนะคะ กรีดเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเราไปห่อหุ้มผลเข้าไว้แล้วเนี่ยนะคะ มันจะเกิดเหงื่อหรือไม่ก็จะมีน้ำซึมเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นที่ระบายน้ำระบายเหงื่อไม่ให้มันขังในนั้นนะคะ ป้องกันผลฝรั่งเน่าด้วยนะคะ นี่นะคะก่อนที่เราจะทำการห่อฝรั่งขี้นกของเรานะคะ เราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้อันนี้นะคะ เป็นการป้องกันเชื้อราด้วย มีมดมีแบคทีเรียใช้ป้องกันแล้วก็กำจัดโรค หลายชนิดเลยนะคะ จะเป็นน้ำส้มควันไม้ยี่ห้อไหนก็ได้ตราอะไรก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นน้ำส้มควันไม้วันพลัสนะคะ อัตราส่วนเราที่เราจะใช้ฉีดพ่นก็ส่วนผสมน้ำส้มควันไม้1ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ แต่อันนี้ที่เราใช้นะคะ เราประยุกต์มาเหลือเป็นน้ำส้มควันไม้2ฝานี้นะคะ ผสมกันกับน้ำ3ลิตรนี่นะคะ ใส่ไปในถังอันนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปฉีดพ่นผลของฝรั่งขี้นกนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราผสมน้ำส้มควันไม้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาฉีดพ่นที่บริเวณผลของฝรั่งขี้นกนะคะ เพื่อเป็นการไล่พวกเชื้อราแบคทีเรียทั้งหลายนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงวันทองนะคะ ที่สำคัญ ไม่ให้เขามาเจาะผลมันนะคะ นี่นะคะ ฉีดพ่นแบบนี้เลยค่ะ เอาให้ทั่วเลยนะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณของผลเลยนะคะ ซึ่งน้ำส้มควันไม้นี้เป็นสารธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ กลิ่นน้ำส้มกลิ่นของควันไม้ออกมาเลยสัมผัสได้นะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ แต่ว่าจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนนิดหน่อย ก็คือสามารถ ไล่แมลงได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะฉีดให้ทั่วเลยนะคะ ฉีดทุกต้นที่เราต้องการจะห่อผลนะคะ ซึ่งในแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรของโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ เราเน้นที่เป็นระบบเกษตรอินทรีย์นะคะ เราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ที่เราใช้ฉีดพ่นก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะ ให้ทั่วผลเขาโดนบริเวณลำต้นกิ่งใบได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าไม่เกิดอันตรายค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการห่อผลฝรั่งขี้นกนะคะ นี่นะคะ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ สังเกตก่อนว่าในช่อนี้มีผลอยู่เกิน1ผลไหม ถ้าเกินเราควรจะเด็ดออกนะคะ แล้วก็เด็ดใบที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับผลออกสัก1ใบหรือ2ใบนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ เราก็ใช้ถุงหิ้วนะคะ ที่เราเตรียมมาเมื่อกี้ซึ่งถุงนี้จะกรีดตรงก้นถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ห่อลงไปแบบนี้เลยค่ะ หุ้มไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ผูกปากเลยนะคะ ผูกปากถุง นี่นะคะ เมื่อใช้ถุงหิ้วห่อไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระดาษสมุดหรือว่าหนังสือที่เราเตรียมมาเมื่อสักครู่นะคะ เอาหุ้มทับที่บริเวณถุงหิ้วอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันแดดแรงๆที่จะส่องมากระทบนะคะ เมื่อมาเจอความร้อนกับถุงพลาสติกนี่มันก็จะเกิดความร้อนนะคะ อาจจะทำให้ลูกของฝรั่งหรือผลของฝรั่งไหม้ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กนี่แหละค่ะ แล้วก็หนีบไว้นะคะ กันมันหลุดนะคะ กันกระดาษหลุดปลิวไป นี่นะคะ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการห่อผลฝรั่งขี้นกของเราในวันนี้นะคะ สังเกตดูว่าวิธีการไม่ได้ยากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งผลนะคะ นี่ ผลที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ นี่ค่ะผลนี้ เราจะนำถุงหิ้วมาก่อนนะคะ แล้วก็หุ้มไปที่บริเวณของผลฝรั่งขี้นกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มัดปากถุงไว้นะคะนี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เอาถุงหิ้วห่อหุ้มไว้แล้วก็มัดปากถุงไว้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำกระดาษสมุดหรือว่าหนังสือก็ได้นะคะ ที่เราไม่ใช้นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะสังเกตว่าเขาจะใช้สมุดโทรศัพท์นะคะ สมุดหน้าเหลืองอะค่ะ เอามาหุ้ม แต่อันนี้นะคะ เราก็จะนำหนังสือเรียนหรือว่ากระดาษสมุดที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะคะ เอามาหุ้มทับอีกหนึ่งครั้งนี่ค่ะนี่นะคะ หุ้มทับถุงหิ้วที่เราหุ้มไว้ในชั้นแรก แล้วก็ใช้แม็กหนีบกระดาษเนี่ยนะคะ หนีบไว้กันมันหลุดปลิวนะคะ เวลาลมมาแรงๆนะคะ มันก็จะได้ไม่หลุดปลิว เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ผลฝรั่งขี้นกที่ห่อไว้ด้วยถุงหิ้วแล้วก็กระดาษนะคะ ป้องกันแมลงต่างๆมารบกวนนะคะ โดยเฉพาะแมลงวันทองนะคะ ถ้าเจาะไปแล้วมันจะทำให้เกิดหนอนนะคะ แล้วก็ผลเน่านะคะ ทำให้ผลผลิตเสียหายได้นะคะ นี่นะคะ และนี่ก็เป็นต้นฝรั่งขี้นกที่ผลของเขานะคะ ได้ถูกทำการห่อไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหน้าตาแล้วก็ลักษณะเป็นดังนี้นะคะ นี่นะคะ มีถุงหิ้วห่อหุ้ม1ชั้น แล้วก็ตามด้วยกระดาษหนังสือนะคะ ปิดทับไว้อีก1ชั้น ถุงหิ้วนะคะที่เราใช้หุ้มไปก็ เราได้เจาะตรงบริเวณก้นถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไอน้ำที่จะเกิดขึ้นหรือว่าจะมีน้ำขังนะคะ ป้องกันไม่ให้ผลมันเน่านะคะ แล้วก็กระดาษหนังสือที่เอาหุ้มไปอีกหนึ่งชั้นก็ช่วย ป้องกันความร้อน แล้วก็นอกจากนั้นยังจะช่วยให้สีของผิวของฝรั่งนี้นะคะ มีสีผิวที่สวยด้วยผลของเขานะคะ จะได้มีสีสวยๆนะคะ ไม่ได้เป็นสีเขียวคล้ำมากนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะมาติดตามดูกันนะคะ ว่าผลของเขาจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ ห่อไว้เยอะมากเลยนะคะ หลายผลมากเลยนี่นะคะ ต้นนี้ก็อีกเช่นกันนะคะ ต้นนี้ก็ห่อไว้หลายผลเหมือนกันนะคะ ซึ่งในแต่ละผลที่ห่อไว้นะคะ ในแต่ละช่อก็มักจะมีแค่ผลเดียวนะคะ เพื่อต้องการให้ขนาดของผลมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดด้วยนะคะ ถ้าช่อไหนที่มันมีเกิน1ผลนะคะ เราก็จะเลือกเอาผลที่คิดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดนะคะ สังเกตจากลักษณะของผลแล้วก็ขั้วนะคะ ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ และเราก็จะตัดออกให้เหลือแค่เพียงผลเดียวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีหลายผลเช่นกันนะคะ ต้นนี้ก็อีกเช่นกันเป็นอีกหนึ่งต้น ที่ได้ห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ครูจงดีก็พามาชม แหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรของโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะคะ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของฝรั่งขี้นกนะคะ นี่นะคะ กิจกรรมหลักของวันนี้ก็คือการห่อผลฝรั่งขี้นกนะคะ ซึ่งต้นนี้ได้ทำการห่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ได้ทำการห่อผลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ฝรั่งขี้นกกลายเป็นต้นไม้กระดาษไปด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้กำลังทำการห่ออยู่อีกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะ ตัดให้เหลือเพียงแค่ช่อละลูกเท่านั้นนะคะ อันไหนที่มีเกิน นะคะ นี้กำลังห่อใหม่นะคะ หุ้มด้วยถุงหิ้วนะคะนี่ จากนั้นมัดปากให้เรียบร้อย ตามด้วยกระดาษหนังสือนะคะ หุ้มทับเข้าไปอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษนะคะ หนีบลงไปนะคะ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูจงดี โดยช่อง YouTube จาก Story Teacher นะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจครูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ช่อง Story Teacher ด้วยนะคะ เราก็จะมีสาระความรู้ดีๆนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจตลอดจนนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะ ครูจะมีสาระดีๆนำมาบอกกล่าวกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง Story Teacher ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ